สวัสดีครับ ผม BOY ศรัณ ศรีอุดรครับมื้อนี้ว่าสิมาเฮ็ดไอศครีมมะม่วง แช่ไอศครีมไว้แต่เมื่อคืนแล้วนี่ครับ วันนี้ผมก็สิเอามาใส่เครื่องปั่นนะครับผมปั่นแหลกๆเสร็จแล้ว ก็สิแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ5 ชั่วโมง นะครับผมเราสิมาเบิ่งนะครับว่ามันสิเป็นไอศครีมบ่ นะครับผม ถ้ากินได้พี่น้องถ้ากินได้ เดี๋ยวผมสิ แกะออกจากนี้ก่อนตอนนี้มันแข็งครับ เอาใส่นี่ปั่น ผมก็สิใส่กะทินำครับรอสักครู่ นี่นะครับ ผมแกะออกเครื่องนึงแล้วนะครับ เบิ่งเด้อพี่น้องมันสิติดบ่ นี่ เสร็จแล้วก็ออกมา ถอดปลั๊กก่อน เห็นบ่ครับ เละแล้ว เอาใส่ปุก ผมสิแช่ตู้เย็นไว้อีกประมาณ5 ชั่วโมงให้มันแข็งตัวเซตตัวหน่อย นะครับ แล้วค่อยเอามาดูใหม่ มันจะเป็นไอศครีมบ่ นี่รอบสองครับเมื่อกี้ผมว่าผมลืมใส่กะทิ เสียสูตรบ่นี่ รอบนี้ลองใส่เบิ่งครับเอามาเบิ่งกัน เสร็จแล้วครับนี่อันที่สองโอ้สีต่างกันเลยสีอันที่สองงามกว่าครับ สีคือไอศครีมกว่า เอา ใส่กัน สองชั้นเลยชั้นหนึ่งเป็นมะม่วง มะม่วงแท้ อีกชั้นสองเป็นมะม่วงกะทิ นี่สองชั้นเลยเอา เฮ็ดได้เดี๋ยวเลยสองชั้นแล้วผมก็ใส่กับ ตลับตัวนี้ไว้นะครับ เห็นมันงามๆก่อน เห็นมันเรียบๆ โอ้คืออยู่คืออยู่ อันแห้งนี่แห้งสิอันมันแข็งนี่แห้งสิแซ่บ เอาแช่ตามใจชอบบัดนี้ครับ แกะบักม่วงสุกเห็นบักม่วงสุกจั่งซี้ครับอย่าเอาสุกคักเด้อครับสุกคักมันบ่แซ่บมันสิเละไปเลย ปั๊บ ปั๊บ เป็นสองชั้นอีหลีครับพี่น้อง ชั้นล่างนี่บักม่วงแท้ครับ ชั้นเทิงนี่มะม่วงกะทินะครับผม เอาแช่ตู้เย็นเลย นี่นะครับ แช่ช่องฟรีซไว้ แมวคงสิบ่มาเปิดเนาะ แมวเปิดตู้เย็นยามใดนี่นั่นเลยนะครับผม แล้วก็รออีกนะครับ ประมาณ 5 ชั่วโมงแล้วมาเจอกันครับ เสร็จแล้วครับผม แช่แล้วครับ แช่หน่อยโพด มันเลยบ่เป็นปานใดนะครับผม เดี๋ยวผมสิแช่อีกนะครับ วันนี้กินได้เลยนะครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดคือผมจั่งซี้นะครับ ทำได้นะครับ แข็งแล้วนี่ นะครับ นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย เดี๋ยวผมจะแช่อีกนะครับผม ใครอยากเฮ็ดวิธีเฮ็ดผมเฮ็ดพาเฮ็ดแล้วนะครับ เป็นอีหลีครับ เป็นอยู่ครับ แข็งอยู่ข้างล่าง ข้างเทิงยังเละอยู่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ